หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ประกายแก้วทักทาย เจ๊ของเราหน่อยครับผม ลองเชิบเชิบนะครับผม สัมผัสประกายแก้วหน่อยเร็วหอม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  สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ก็ มีหนุ่มหล่อมาเยี่ยมถึงที่เลยนะครับ ผู้บ่าวเก่าครับ ประกายแก้วนะครับผม เป็นไงมาไงครับคุณมนวันนี้ถึงไมทำไมได้มาถึง สะพานครับ
เดินมาเล่นครับมาหาเพื่อน
เดินมาเล่นนะครับ แก้วสวัสดีครับหน่อยเร็ว ครับหน่อยเร็วลูก
ครับเร็วเร็ว ครับเร็ว
แน่ครับผม สวัสดีนะครับผมแนะนำนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ก็คือพายประกายแก้วนะครับ ก็เป็น แฟนหนุ่มของคำหมื่นนะครับ แฟนเก่านะครับผม สูงมากๆเลยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับ กี่ปีแล้วครับนี่
สี่ครับ
สิบสี่แล้วนะครับ ตกมันกี่ครั้งแล้วครับ
เอาที่นานหรือแบบ
เอาเริ่ม
ไวครับ
เริ่มตกมากี่ปีแล้วครับนี่
ปีที่สองครับ
ปีที่สองแล้ว ครับ
ปีปีนี้ปีนี้จะนานหน่อยครับ
ปีนี้เริ่มเป็นหนุ่มนะครับ ตก ตกมันนานนะครับ ผมกี่เดือนครับ
ก็เดือนกว่าๆ
เดือนนะครับ เดือนกว่านะครับ เกือบสองเดือนนะครับ
อุ้ย
เหมือนเราก็ จำได้นะครับ ยังจำได้เหมือนเดิมนะครับ นานมากแล้วครับที่ไม่ได้เจอกันนะครับ กี่เดือนแล้วครับคุณบนยังไม่ได้เจอกันนี่ สามสี่เดือนไหม ได้ไหมนานกว่านั้นเนาะ
เราๆนี้เลย
ครับประมาณสี่เดือนนะครับ ที่ไม่ได้เจอกันนะครับ
ก็ตั้งแต่วันที่เราเดินมากินน้ำอย่างนี้ก็ ที่เจอกันก็ครั้งสุดท้ายก็ตอนนั้น
ครับผมนี่ก็นานแล้วนะครับ ก็เหมือนยืนนิ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นหลักนะครับที่เราจะขุดใหม่นะครับผม เรากำลังขุดหลุมไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้ เทนะครับ ยังไม่ได้เอาปูนมาเทนะครับ นี่ผมขุด ขุดหลักไว้นะครับ จะเอาปูนมาใส่นะครับ นี่ มาเจอกันนานๆจะได้มาเจอกันนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยของเรา ประกายแก้วนี่สูงขึ้นมากเลยนะครับแต่ว่า ยัง ไม่ได้ออกงานนะครับช่วงนี้ ก็คงต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ หลังจากที่หายตกมันมาแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วนะครับ ทักทายผู้สาวเนี่ย จำกันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ประกายแก้วทักทาย เจ๊ของเราหนะครับผม ลองเชิบเชิบนะครับผม ว่า จะจำกันได้หรือเปล่านะครับ
เอ็ม ไม่ทำเนี่ย
ครับ
พ่อใหญ่ ข้อยอยากลอดท้องช้างเด้พ่อใหญ่
เอาซะครับบ่ห่วงได้แหละครับ
เดี๋ยวมื้อหลังก่อนข้อยแต่งคู่แต่งค่ายมาก่อน
เอาไปยกมือกันร้อนเลยครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมื้อหลังแต่งคู่แต่งค่ายมานั่นล่ะ
<laughs>
ครับ
ทีเราก็กล้าๆกลัวๆนะครับเพราะว่านานนะครับที่ไม่ได้เจอกันครับ
เฮ้ย
เราก็ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊เราอารมณ์เสียนะครับ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่เจอกันนานครับ
ครับไม่เจอกันนานแล้วก็ระวังไว้ดีๆที่สุดนะครับ
ครับผม
กลัวเขาจำกันไม่ได้นะครับ เรื่องจำกันได้จำได้แน่นอนครับแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยกลัวนะครับ เพราะว่าคำเหมือนของเราเป็นช้างที่หงุดหงิดนะครับ หงุดหงิดได้ง่ายนะครับ อ่าสัมผัสแล้วหอมแก้มปลายแก้วแล้ว
ชื่อในฟิล์มมันชื่อหยัง
ลายประกายแก้ว
ทีก็อยากดมกลิ่นนะครับ สัมผัสประกายแก้วหน่อยเร็วอ่าหอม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  เป็นไงถามกันหน่อยครับ
พายมนต์รัก
หอมแก้มหอมแก้มเร็ว จำกันได้ไหมคุณมนต์คิดว่า
จำ
จำได้เนาะ
แต่
แต่ว่าความรู้สึกความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะว่าเราห่างกันนะครับผมแต่ว่าจำกันได้แน่นอนครับ
จำได้แน่นอน
เพราะว่าเขาเมื่อก่อนก็อยู่กับกันอยู่ก็อยู่ด้วยกัน
ก็ช้างความความจำนี่ดี
ตลอดเลยครับ
ความจำแบบสุดยอดเลยครับ
ความจำดีสุดยอดนะครับช้างบ้าน เพราะว่าช้างบ้านเราก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันตลอดครับ แต่ว่าเราก็ต้องระวังครับเพราะว่าช้างเราเป็นช้างที่ไม่ชอบ ช้างเพศผู้นะครับเราก็เลยต้องระวังนะครับ
ขนาดรักกัน มากจน
ขนาดรักกันมากยังทำกันได้เนาะ
ครับขนาด
เนี่ยคำหมื่นนะครับผม รักกับประกายแก้วเจอกันครั้งไหนร้องใส่กันทุกครั้งแต่ว่าเวลา อารมณ์เขาหงุดหงิดก็มีนะครับเขาก็ ทำประกายแก้วเหมือนเดิมครับเราก็เลยต้องระวังนะครับ หอมแก้มแล้วหอมแก้มแล้ว
เอาสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยนะ
เสียงหล่อมากครับผม สาวก็อยากมาหานะครับ อยากสัมผัสนะครับผมแต่เราก็ให้อยู่ห่างๆไว้ก่อนนะครับ เราผสมกับประกายแก้วได้ประมาณกี่ครั้งพลมน
สอง
สี่สิบ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งสี่ครั้ง
สี่รอบ
สี่รอบไม่ต่ำกว่าห้าสิบเนาะ ถึงไหมห้าสิบ
ถึง
ห้าสิบครั้งนี้ น่าจะถึงนะครับเพราะว่าเราผสมสี่รอบนะครับไม่ใช่ว่าเราผสมแน่น้อยนะครับแต่ว่า ก็ไม่ติดนะครับ ประมาณสี่สิบครั้งนะครับนับ นับจำนวนครั้งนี้ได้ประมาณสี่สิบครั้งนะครับ ถือว่า
เพราะเพราะเพราะเราเพราะเรา ทับแต่ละครั้งเรา ไม่เน้น แบบที่ไม่เน้นแบบว่า แค่นี้พอแค่นี้พอนะ
เออ เราทำเราทำไปเรื่อยๆเราทำไปเรื่อยๆ
เนี่ยอย่าหันหน้าใส่เขาเบียน
เป็นยังไงนะ
เบียน จักสิไป อาการประมาณหน้าเลย
นิ่งแล้ว นิ่งแล้วก็อันตรายนะครับผมเพราะว่ากลัวนะครับ กลัวก็เหมือนจะโดดใส่นะครับ ก็เราก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันนะครับช้างเรานะครับ
เบียน เอา เบียน หมุน เบียน เบียน เบียนเอาเออเอา เอา
หุ่นหุ่นหนุ่มกับหุ่นสาวนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ช้างเพศผู้นี่ก็จะหุ่น สูงยาวนะครับ เพศเมียก็ จะแบบนี้ครับผมเหมือนกระปุกออมสินนะครับ
ดมบ่
นี่
เอา จำได้จำได้แต่
ให้สัมผัสกันก่อนนะครับผมให้ ฝืนความจำนะครับ
เต้นแต่สั่งก่อนเลยอมฟูเลย นี่นะ เต้นแบบเฮาขี่ผ่านหรือแบบ
เอออืมอยู่นั่นแหละ
เป็นหยังล่ะเรียน
ไม่หรอก
เอ้า
เฮ้ย
เปิดกันไหน
พยานเปิดกันนะกด
เรียน เฮ้ยเอาอันนี้เฮาเผลอดิตัวมันเคยเหี้ยดิ
อืม เราต้องระวังนะครับผม
แม่นกันเฮาเผลอน้อยเดียวเลยไว้เดียว
ต้องระวังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว อันตรายนะครับ เดี๋ยว
ขนาด
ช้างเราจะเจ็บแข้งเจ็บขาได้ครับเพราะว่า
อาบน้ำน้ำกันเฮาเผลอปั๊บแป๊บเดียวนึงเนาะ
แรงปะทะของช้างนี่มันรุนแรงนะครับผม
แต่เฮานาบอยู่ซื่อๆดอก
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ